สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยจะมาจากลีกรองในยุโรปนะครับเป็นสองลีกนะครับโดยคู่แรกมาในเวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูสวีเดนออสเวนคานกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูซุนสวาครับทีมอันดับสิบห้าครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางมาโมทีมอันดับห้าโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมาโมเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับซุนสวานี่แย่เลยนะครับชนะหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้กับทางเยอร์กาเดนเละเลยนะครับห้าประตูต่อสองครับส่วนทางมาโมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเฮลซิงบอกมาสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับชุนสวาวันนี้ตรงกลางจะมีทางลุกวิกนาวิกนะครับปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรนัลโดดามุสครับส่วนทางมาโมตรงกลางโอลาตอยวาเนนครับจะยืนคู่กับทางอิซักคีเซเทลินตัวเก่งของสโมสรเขานะครับก็ต้องบอกว่าซุนสวาเละเทะมากนะครับสมเป็นทีมบวยนะครับผ่าน สิบเอ็ด นัดแรกเนี่ยเพิ่งเก็บไปได้หกแต้มเองคิดดูแล้วกันว่าแย่ขนาดไหนนะครับต้องมาเจอกับมาโม่ที่ตรงข้ามกันเลยนะครับในลีกพวกเขาชนะมาสามเกมติดๆคุณภาพผู้เล่นก็สูงกว่ามาตรฐานทีมก็ดีกว่าดูแล้ววันนี้ไม่น่าพลาดครับมาโม่ครับซุนสวานกำลังออกทะเลมาโม่น่าจะดีพอบุกมาชนะได้ถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่พรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์กันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเราดูโบฮีเมียนส์นะครับทีมอันดับหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเดอรี่ซิตี้ทีมอันดับสามครับดูคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับโบฮีเมียนส์ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้กับทางแชมร็อกโรเวอร์สมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางเดอรี่ซิตี้ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะยูซีดับลินมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้โบฮีเมียนส์ตรงกลางจะมีทางดอลสันเดวอยนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางเลียมเบิร์ดครับส่วนทางเดอรี่ซิตี้ตรงกลางวิลแพชชิ่งครับหน้าเป้าจะเป็นทางเจมี่แม็กโกนิเกิลนะครับกำลังฟอร์มดีเลยครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโบฮีเมียนส์เนี่ยขาดความสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีต้องมาเจอเดอรี่ซิตี้ที่ลุ่มๆดอนๆเหมือนเหมือนกันนะแต่ว่าภาพรวมยังดูดีกว่าครับด้วยอันดับที่อยู่ตอนนี้ด้วยแล้วก็สถิติการเจอกันต้องบอกว่าเดอรี่ซิตี้เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าทางโบฮีเมียนส์พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูแล้ววันนี้เดอรี่ซิตี้มาเยือนแต่ว่าเกมรุกของพวกเขาตอนนี้กำลังเป็นทีเด็ดครับโดยเฉพาะเจมี่แม็กโกนิเกิลเนี่ยกำลัง top form ครับน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะโบฮีเมียนส์ได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันไปดูดันดอครับทีมรองจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทาง ยู ซี ดี ครับ ยู ซี ดับลินนะฮะอันดับสิบครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันสองประตูต่อสองครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมต้องบอกว่าโอ้โหตรงข้ามกันเลยนะครับดันด็อกเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเสมอทางเชลบอลมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทาง ยู ซี ดับลินเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดก็แพ้เดอรี่ซิตี้มา หนึ่งศูนย์ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้ดันด็อกเนี่ยตรงกลางจะมีทางแดเนียลเคลลี่ครับหน้าเป้าจะเป็นทางจอห์นมาร์ตินครับส่วนทาง ยู ซี ดี จะมีดาราดีนครับในแนวรุกตรงกลางนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางดีแลนดัฟฟี่ครับก็ต้องบอกว่าดันด็อกติดเครื่องยาวไม่แพ้ใครมา เก้า เกมติดๆโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากชนะมา เจ็ด เกมติดต้องมาเจอกับ ยู ซี ดับลินที่เลวร้ายสุดขีดครับ สิบ เกมแรกที่เล่นเล่นมาในซีซั่นเนี่ยเพิ่งเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ดันด็อกเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ดีกว่ามากมายในเรื่องของฟอร์มการเล่นน่าจะต้อนสบายครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วดันด็อกจะเอาชนะ ยู ซี ดับลิน สองประตูต่อศูนย์ครับสรุปต้าล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่สวีเดนออสเวนคานซุนสวาลครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางมาโม ศูนย์สอง ครับคู่ที่สองที่เมเบลิกไอร์แลนด์โบฮีเมียนส์ครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางเดอรี่ซิตี้ หนึ่งสอง ครับและคู่สุดท้ายครับดันด็อกครับจะเล่นในบ้านเอาชนะ ยู ซี ดับลินสบายๆ สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะฮะจะเป็นการขอบคุณมากๆนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ